หมากม่วงมาว่าจากเฮือน
มักม่วงใหญ่หรือบักม่วงแก้ว
หมากม่วงใหญ่หรือหมากม่วงแก้ว นะครับหน่วยนี้กำลังสีสุกเหลืองอลาม ของแท้ของจริง
สีฟ้าต้นเลย
สุกค่าต้นสิกินค่าต้นให้เบิ้งแซบนัวซ้ำใดว่ากันครับตอนนี้ครับ เอาสิเด็ดให้เบิ้งเลยพี่น้องน้องหมากนี่ละเด็ดฝากพี่ฝากน้องครับ เด็ดเลยเด็ดเลยเด็ดกับมือเด็ดคามือเลยนะครับ เอาไหม เด็ดยากครับวะ ห่วย
นี่
นี่ได้เรียบร้อยแล้ว แจ๋ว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 มากเลย ไปครับพี่น้องครับ นะ มาที่นี่กระสิบ เอาให้มดต้นนี่ละเบิ้งส่งเบิ้งคือนี่แต่ละหมากแต่ละหมากกระบักหลายหนึ่ง เยอะแยะมากมายเต็มต้น ต่อไปเราก็จะตะขอในการเก็บทันทีกลัวลมจะมาฝนจะตกครับ ดูกันชัดๆแต่ละลูกแต่ละลูกนี่เหิมกันหมดแล้ว นี่ละคักๆแน่ๆครับชัดเจนเลยนะครับ พี่น้องครับ ต่อไปคือขั้นตอนในการเก็บนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเก็บให้เบิ้งครับขึ้นเบิ้งจักบาทก่อนนะ ขึ้นได้บ่น้อยเนาะ ลองเบิ้ง ครับ
อันนี้ของแท้เลย
อาชีพเก่า ขนาดอาชีพใหม่
ไม่ดอกงาดอกงาหยังกะเบิ่งแน่
ครับ
โอ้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  งาปลาเหยียบมันดอก
งานดอกก็ได้
โอ้ย
เอาตอนนี้หามันหลงเหยียบเด้อ หามันหลงเหยียบครับ
สัตว์เนี่ย พอแล้วพอแล้วมืออาชีพ
อันนี้ก็คือกระสอบ <laughs> ทุกคน
งอ ปลานั่นไม่ขั้นไม่กออยู่หมองไม้นั่นอยู่หมองแดงๆนั่น
ฮะ
กอมาก่อน ไม่ขั้นกออยู่ปลายมันเห็นบ่ เออ
ตลาดสร้างอะไรนะ
นั่งก็อยู่ที่เลย นั่งก็อยู่ที่ละ ไปบ่ถึงเลย
ครับสามไปที่เดียวละ ไปว่ากัน นี่ครับนี่เป็นพัวเป็นพัวเลยเป็นพัวเป็นพัว หยิบเอาเป็นพัวเลยครับ เป็นลูกเป็นลูกเลย สบายจังเลย สบายสบาย เอาสดสดไปโลด จากต้น ใครอยากติดต่อมาเด้ออยู่ศูนย์มาเด้อ ครับ ได้หมด เดี๋ยวฝนตกห้ามอีกท่านยา นะครับ นี่กำลังทยอยลงมาครับล่ำเลียงลงมา จากปลายสู่กกจากกกสู่ปากจากปากสู่ท้อง จากท้องก็พูดแล้วครับ <laughs> อยู่ตรงไห้ตรงหน้ากับโบจักสักแล้วแต่สิเป็นสิไปครับโอเค มีแต่หน่วยสุดยอดเลย หน่วยน้อยไปก่อนเนาะ ครับครับหนึ่งหน่วยสองหน่วยเนาะ
เดี๋ยวกองไปกันเลยพี่น้องเบิ่ง
ลองมาก่อนเนาะมาเสร็จจากหน่วยอันนี้คือ3หน่วยนะครับ ทุกบต้นแล้วไม่บอ มันนี้เอาเต็มที่ไปเลย จังใดจังใด ขึ้นแล้วครับผม ตอบเสร็จไปแล้วครับ มุมไหนเจียไหนเนาะคืออยู่สูงเห็นว่าบัดนี้ คุณน่ะ โอ้ยคุณน่ะ โอ้ยคุณน่ะ
ท่านเห็น
ครับลงมาจากต้นแล้ว มีเหลืออยู่นี่ละ5หน่วย เขาครับกำลังงาม5หน่วย6หน่วยครับโอ้ ครับพี่น้อง สมบูรณ์สมบูรณ์ครับ หักเอากิ่งนี่เลย เอาโลด เอามันออกแพร่พันธุ์ไหม นะครับ ตัวนี้เอางามอีก นะครับ นี่เพื่อนเอาหมักม่วงแก้ว หรือเอิญมาหมักม่วงโฟมมันเท่าก็ได้ม่วงแก้วก็ได้แล้วแต่ครับ น้ำหนักบ่ต้องห่วงสุดยอดแห้งครับผู้ใดต้องการอยากกินน้ำผมเด้อ ไปที่กินที่ศูนย์ที่เฮือนอยู่ว่าลิ้นกุลา อันนี้มาเอา โอ้ยมีกระลม นะครับพี่น้องครับมา กันเนาะนะครับมื้อนี้คือการขึ้นหมาก ม่วง นะครับหน้าผมนี่ละสุดยอดของหน้านี่ละครับพี่น้อง จะสิ้นสุดในการ เก็บเกี่ยวในฤดูกาลนี้ครับ ปีหน้าฟ้าย้อนๆจะพอกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับปีนี้ครับ เชิญแซ่บน้ำกันเด้อพี่ครับ
หลาย
โอ้ยหนักแต่ละหน่วยเนี่ยหนักพะโล ไม่ธรรมดาที่พี่น้องนี่หนักแต่ได้หน่วยแต่ละหน่วยนี่หนักกินผู้เดียวนี่บ่หมดคนแล้ว
สี่หน่วยโลเนาะ
โอ้ โมเมนต์แบบม่วงธรรมดาเด้อนี่ ม่วงปุ่มนี่น้ำหนักนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยแหละ พูดน่ะ ดีตัวงามบ่หัก
อุ๊ย หมดดิน
เป็นพ่อลมมันพัดมาขึ้นนี่มันจังแต่ว่ากันเหนียวแห้งในขั้นน้อยหักขึ้นมาขึ้นนี่
เดี๋ยวเบิ่งออกหลังบ่ได้จักหน่วย
บ่ได้แล้วงานมันพลอยเนาะ นี่เด้อโอเค
ไปไป ไปบัดนี้พี่น้องเมื่อฮ้อน
ไม่เท่าเด้อ
ไปก่อน